ก็จงพราวพราว
สนับสนุนโดย บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เชฟรอน ธนาคารกสิกรไทย โออิชิกรีนที
พราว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 
ถึงแล้วเจ้า คุณผู้ชม พี่ตั๊กพี่เปิ้ลคะจากที่เราได้คุยกับน้องลี เราได้ยินกิตติศัพท์ ความล่ำลือว่าเมล็ดกาแฟที่นี่เขาต้องคั่วด้วยความพิถีพิถัน จะพามาบุกพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าที่นี่เลยค่ะ อาข่าอามาไปบุกกัน ฮัลโหล
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
แอ สวัสดีค่ะ นี่ไงบุกมาตามคำท้า
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
พี่จะบอกว่าอยู่ข้างนอกคือพี่ได้กลิ่นอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
โทษเลยครับโอ้โหหอมขนาดนั้น
หอม อันนี้คือ
นี่กำลังคั่วอยู่เลยครับ
จับไม่ได้ใช่ไหม
จับได้พี่
จับได้เหรอ
พี่กล้าจับไหมจับ
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ
ไม่ครับเย็นแล้วครับ อันนี้ cooling อ่า
cooling
อ่าอันนี้อันนี้หม้อที่คั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีหม้อต่อไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ดูว่าเราจะคั่วกาแฟกันยังไง
อุ้ย อันนี้ถามแบบคนไม่รู้เลยนะ
อ่าได้ครับ
เมล็ดกาแฟที่เราเคยเห็นตามรูปมันจะเป็นสีแดงๆก่อนใช่ป่ะเมล็ดเมล็ด
ใช่ใช่เราเรียกว่าเชอร์รี่กาแฟเชอร์รี่ใช่
เป็นเชอร์รี่แล้วหลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นเราเก็บมาปุ๊บเราต้อง
เก็บมาปุ๊บ
ต้องกระเทาะเปลือกก่อน
กระเทาะเปลือกออกแล้วก็กลายเป็นเม็ดเม็ด
แช่น้ำมาล้างแล้วก็เอาไปตากใช่ไหมครับเสร็จแล้วต้องไปสี
อ๋อ สีด้วย
สีครับเพราะว่าก่อนที่ไปสีเนี่ยเราเรียกว่ากาแฟกะลาเหมือนกับข้าวเปลือกครับพอไปสีปุ๊บได้มาเป็นสารกาแฟ
อืม
แล้วเอาสารกาแฟเนี่ยเอามาคั่วตรงนี้
อ๋อใส่อันนี้คั่วคั่ว
นะครับ ใช่คั่วเสร็จปุ๊บแล้วก็เทลงมาตรงที่ cooling tray หรือว่าตัว ตัวที่ อ่าระบายความความร้อนนะครับเสร็จปุ๊บ cooling ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เทเก็บก็จบ
พี่ขอเป็นแบบว่า signature ของที่นี่ต้องสั่งเชิดหน้าชูตานี่โอ้เป็นลูกค้าที่ดีมาก
อ่าได้ได้ครับแต่ก่อนจะไป signature drink เนี่ยเราอยากให้ชิมลาเต้ดูก่อนสวยๆนะ
ลาเต้เฮ้ยลาเต้นี่เขาเรียกเหมือนเป็นพื้นฐานของกาแฟที่คน
ใช่ครับลาเต้ร้อน จริงๆเราต้องเรียกว่าคาเฟ่ลาเต้ถ้าลาเต้เฉยๆเป็นนม
กาแฟลาเต้ อ๋อนี่ความรู้นะเนี่ยต้องเป็นกาแฟลาเต้
นะครับ ใช่ครับ
อ่ะมา โอ
เห็นไหมสวยไหม
้
ครับ
โอ้
เห็นไหมครับ
คือ มันสวยจนไม่อยากจะทำลายงานศิลปะชิ้นนี้เลยอ่ะ
อ่าลองจิบดูก่อนครับ
มีชื่อไหม
อันนี้อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับการทำรูปทิวลิป
ทิวลิปพี่ทิวลิปครับ
อิจฉาปะล่ะคะพี่ตาพี่เปิ้ลอ้าวชินแล้วนะ
ครับ อ่า
อืม อร่อย
นะครับ
สาวเชคประจำปี
<laughs> อ่า
อ้าว
ผ่านครับแบบนี้ผ่าน
เดี๋ยวไปเติมไปเติมปากก่อนนะ
ผ่าน อ่า <laughs> ดูนะครับเดี๋ยวเราจะเท
อุ้ยไฮโซ
มานีมานะก็เรียบร้อย
มานีมานะนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะมานีมานะ โอ้ยแปลกแต่อร่อยอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่เท่าไหร่ที่น้องลีมีนะคะ
อันนี้ร้านที่สองครับเดี๋ยว
ร้านที่สองมี
เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านที่หนึ่งด้วย
เราไปไงตะกี้พี่ปั่นจักรยานมา
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นรถตู้ของกาแฟอาขามาไปครับ
และนุ่นก็ขับรถตู้คันเล็กของอาขาอามาจากร้านที่สองไปร้านแรกค่ะ อยู่ย่านสันติธรรม พอมาถึงค่ะ กิจกรรมแรกที่ลีชวนให้ทำก็คือ Coffee Cupping หรือว่าการชิมกาแฟแบบมาตรฐานสากล ปกตินะคะ คนทดสอบกาแฟเนี่ยมักจะเป็นนักชิมกาแฟมืออาชีพ หรือที่เรียกว่า cupper แล้ววันนี้ค่ะนุ่นจะมาลองเป็น cupper ดูสักครั้งหนึ่งกับการทดสอบกาแฟ สี่ ชนิดค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ การทดสอบกลิ่นสัมผัสด้วยการดมที่เรียกว่าอโรมาดมดมดมแล้วก็ให้คะแนนค่ะ จากนั้นก็ต้องชิมค่ะ ตอนนี้ล่ะค่ะที่เราต้องให้คะแนนรสชาติ ว่ากาแฟแต่ละชนิดเขาจะเปรี้ยวหวานเข้มข้นแค่ไหน คะแนนเต็ม แปดสิบ แล้ว cupper ห้าคนเนี่ยจะให้คะแนนเหมือนกันไหมนะ
พี่นุ่นน่ะเก่งมาก ทุกตัวเนี่ยหนึ่งสองสี่เนี่ย
ครับ
เท่ากันเดะเลยเจ็ดสิบ อันนี้เป็นอันเดียวที่ทุกคนชอบให้น้อยสุดเลย
อ๋อ
โหแสดงว่าไอ้ไอ้ต่อมรับรสของคนมันก็ไม่เหมือนกันความชอบก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะที่จะ
ก็ ครับ ใช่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 
ที่แบบจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยกาแฟแก้วนี้อร่อยกว่าอีกแก้วหนึ่ง
ใช่ ครับ
ไม่เอาละมาชิมแค่นี้มันดูเป็นแบบ test กันไปอยากชิมของจริงแบบ original ที่เขา drip กัน
อ่าได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราพาไป
ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวไปไปชมของจริงไปกินของจริงกันไปไปค่ะ
กินกาแฟดริปกัน นะ ครับ ครับผม
สนุกอะ
พอมัน นิ่มก็รินได้ครับ
เยอะมาก แล้วอย่าเว้นช่วงนานนะ
คืออย่าให้มันแห้งอะฮะ
นี่แก้วแรกในชีวิตของนุ่นเลยนะที่ทำกาแฟดริป โห หอม พี่ตั๊กกับพี่เปิ้ลต้องอิจฉานุ่นแน่ๆเลยได้มาสัมผัสแบบว่ากาแฟอุ่นๆที่นี่อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนุ่นจะดื่มกาแฟให้อิ่มหนำสำราญแล้วเดี๋ยวกลับไปคุยกันต่อเนาะกลับไปกันค่ะ
ได้ครับครับ
เป็นยังไงคะ
แหมงวดหน้าไปเชียงใหม่ต้องแวะไปชิมแล้วล่ะกลิ่นนี่มันลอยออกมานอกจอเลย
ของแบบนี้มันต้องไปลองด้วยตัวเองค่ะแต่จะ
เนาะ
อ่ะ
บอกแบบภาษาวัยรุ่นที่พี่ตั๊กชอบมี
ว่า
คือ ฟินมาก
โอ้ ฟินแซ่บเลยนะฮะ
คือนอกจากจะไปกลับบ้านของตัวเองไปชิมกาแฟอร่อยๆถึงที่นะคะ
อ่า อ่า
นุ่นไปเรียนการชิมกาแฟกับนี่
โอ้
expert
โอ้โ
เออ
โอ
ห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ลีต้องไปเรียน
้
ครับ
ไหม
ในเรื่องของโรงเรียนสอนกาแฟอะไรพวกเนี้ยในบ้านเรายังยังมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยจะต้องค้นคว้าแล้วก็เดินทางไปที่อื่นบ้างนะครับ
ซึ่งลีทำอย่างนั้นอยู่
ก็ปีที่แล้วผมก็ไปที่โอเรกอนที่พอร์ตแลนด์ไปฝึกงานกับ Stumptown Coffee Roaster เป็นบริษัทกาแฟที่เขาให้โอกาสผมในการที่ไปเรียนรู้อยู่ในโรงคั่วกาแฟ
โอ้
แลบชิมกาแฟ
อ๋อ
กาแฟก็มาจากทั่วโลกเลยนู่นนี่เต็มไปหมดเลยก็ตื่นเต้นครับก็ได้เรียนรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราชิมเป็นร้อยๆแก้ว
เออ อืมไปฝึกไปเรียนมา
อืม ก็
ครับ
เลย
ก็ความแจ๋วของเขาคือว่าดอยตุง
อ่า
ให้ไปชิมกาแฟนะ ไม่ธรรมดาใช่ค่ะเชิญพี่ลีนี่แหละ
พี่ลีเนี่ยนะเชิญพี่ลีเนี่ยนะ โอ้พี่ลียังเด็กๆเนอะไปชิมดอยตุงเอาเล่า
ก็ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราอยากทำงานร่วมกันเพราะเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยงานหรือองค์กรที่เราดูแล้วว่ามีผลดีต่อชุมชนหรือว่าสังคมเนี่ยเราก็อยากไป คือเราไปก็ไปแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยกาแฟตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
เราสามารถพัฒนาต่อยอดได้ไหมสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ชิมกาแฟแล้วก็คุยกันในวงว่าเราต้องทำยังไงต่อทุกวันนี้ลีบอกได้เลยว่าลีมาถึงจุดนี้ได้ก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆมีวงการกาแฟไทยที่แบบเอื้อเฟื้อเขาก็ดูแลเวลามีปัญหาในเรื่องของการชิมกาแฟเวลาอยากเรียนรู้ส่วนไหนเนี่ยผู้ใหญ่ในบ้านเราก็มี
เขาจะเอื้อเขาจะเอื้อเฟื้อกันอืม
อ่าใช่ครับเพราะเพราะฉะนั้นผมว่าโชคดีนะโชคดีโชคดีครับ
เออ
กาแฟอาข่าอามาเนี่ยกลับไปช่วยชุมชนยังไงคะ
กาแฟอาข่าอามาเนี่ยเราทำงานลักษณะเป็นครอบครัวเป็นสมาชิกเลยครับคนที่ปลูกกาแฟเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ของเขาที่จะต้องดูแลกระบวนการ process กระบวนการผลิตของเขาให้ดีที่สุดอย่างที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ยทางกาแฟอาขามาที่อยู่ในเมืองที่เรามีร้านกาแฟโรงคั่วกาแฟเนี่ยเราก็จะคั่วกาแฟเราจำหน่ายออกไปรายได้ที่ได้มาคือกาแฟจากชาวบ้านเราก็ต้องส่งกลับคืนให้เขาแต่ว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้ที่เราทำในลักษณะกิจการเพื่อสังคมหรือว่า social enterprise ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ว่าราคาต่างๆเนี่ยจะคุยกันกับชาวบ้านว่าราคาแบบไหนที่แฟร์แล้วก็เหมาะสำหรับ
ที่พอใจใช่ไหมคะ
กาแฟที่เราสามารถอยู่กันได้
อืม
คือไม่ใช่ว่าลีจะให้สิบบาทนะ
อ๋อ แค่เนี้ย
อา
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
คือนั่งคุยกันเลย
อ๋อ
แล้วก็มาประเมินด้วยว่าอาคามาสามารถมีศักยภาพในการทำตลาดได้ขนาดไหน
อืม
แล้วชาวบ้านทำมาเนี่ยเท่านี้ราคาอย่างเงี้ยที่เราคุยกันไหวไหมอันนี้คือสิ่งที่เราทำทุกปีเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีเป็นเงินสดที่จะต้องไปจ่ายชาวบ้านทั้งหมดเราก็จะแบ่งจ่ายเป็นเดือนเดือนไปครับก็ชาวบ้านเขาก็เหมือนกับฝากธนาคารแต่ว่าเขาก็ลงทุนอะไรไว้เขาก็จะได้กลับไป
อืม อืม
จนกว่ารายได้ทั้งหมดนั้นเขาจะได้กลับเข้าไปในกระเป๋าของเขาแล้วก็จะมีเงินปันผล อ่าปันผลให้ด้วยเพราะเราเป็นลักษณะเป็นสมาชิก
อืม เหมือนเป็นหุ้นด้วยเนาะคล้ายๆอย่างนั้นเนาะ
อ่าเป็นหุ้นด้วยครับคือคือเราอยากให้เขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของพวกเราถ้าทำกาแฟไม่ดีราคามันก็จะลดลงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำตลาดไม่ได้แน่นอนถ้ากาแฟไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ลีทำเองไม่ได้
อืม
ทุกคนต้องช่วยกัน
อืม
อันนี้คือวิธีการทำงานกับชาวบ้านทุกวันนี้ชาวบ้านเขาก็ happy กับรายได้ที่ได้จากกาแฟ ครับ
จุดเด่นที่สุดของอาข่าอาม่าคือ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของอ่าการพัฒนาเรื่องของคุณภาพกาแฟ
อืม
ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่รสชาติกาแฟแต่หมายถึงเรื่องราวที่เราพยายามถ่ายทอดให้คนที่ปลูกกาแฟเองเนี่ยเข้าใจว่ามีคุณค่าขนาดไหนที่คนกินกาแฟเขามีความสุขที่ได้กินกาแฟที่ดี
อือฮึ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดตอนนี้คือ
ภูมิใจที่สุดตอนนี้คือชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่ยอมแพ้เขามีรอยยิ้มเขาพร้อมที่จะทำกับเราพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันในขณะเดียวกันผมก็ภูมิใจกับคนที่เป็นลูกค้าหรือผู้บริโภคกาแฟอาขามาที่เขาให้โอกาสเรายอมที่จะช่วยเหลือเราไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยเขาก็ยิ่งอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเยอะแยะมากมายจากลูกค้ากลายเป็นเพื่อนก็มี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าภูมิใจแล้วทีม
อือฮึ
ทีมงานที่ผมทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเป็นคนที่มุ่งมานะ ไม่แพ้ผม
อืม อืม
เขามีความตั้งใจแล้วก็เขารักในสิ่งที่เขาทำเขาเคารพในอาชีพที่เขาทำแล้วเขารู้ว่าอาขามาเราทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ทำแค่คั่วกาแฟแล้วก็แพ็คขาย
อืม อื
อ่าอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ผมภูมิใจ
ฟังเรื่องราวเขาวันนี้รู้สึกว่าลีเหมือนกาแฟเลยพี่ พอโดนน้ำร้อน ถึงแม้มันจะเปลี่ยนเป็นของเหลว แต่มันก็จะคง character คงรสชาติ
อื
คงกลิ่น
ม
สิ่งแวดล้อมไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจเขา
อืมอืม
แล้วมันทำให้เขาเป็นลีที่มีคุณค่าแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณมากครับ
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่สามารถจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความฝันนะคะ คุณตั้งใจจะทำแล้วต้องลงมือทำสานฝันของคุณให้สำเร็จและเป็นความจริง วันหนึ่งเราจะได้เห็นแบรนด์อาขาอาม่าเติบโตยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป พวกเราขอเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ลีอายุจือป่า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีแรงบันดาลใจดีๆ ไปแล้วเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเรายังมีอีกเรื่องหนึ่ง ช่วงหน้าเรากลับมา อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่เราคงจะต้องบอกคุณผู้ชมกันในช่วงหน้า สักครู่กับพราวไนท์ค่ะ
ก็จงพราวพราวสักคราวดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวท้องนภา โอ้เธอ
สี่ปีที่แล้วเนี่ยเรามาหันมาช่วยแรงงานข้ามชาติที่เข้าประเทศไทยสามล้านกว่าคนอยู่ในประเทศไทยนะ
เพราะว่ามาเยอะ สามล้านกว่าคน
โรคติดต่อบางอย่างที่เราคิดว่าคนทุกคนต้องป้องกันอย่าง เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยเราก็พยายามให้เขาว่าอย่าไปรับเชื้อมาหรือว่าเรื่องของวัณโรคซึ่งบางครั้งเนี่ยในชายแดนในบ้านเขาเนี่ยอาจจะยังมีอยู่เนี่ยเข้ามาบ้านเราเราก็พยายามให้เขาดูแลรักษาร่างกาย